นะครับก็วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของ SG นะครับ วันนี้เรามีแขกผู้รับเชิญนะครับ นั่นก็คือนายอิดของเรานั่นเองครับ แล้วก็แขกผู้รับเชิญที่ไม่ได้รับเชิญเหมือนเดิมครับไอเต้นนะครับ
อีกแล้ว
ก็วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม
อีกแล้ว
Minecraft ใน Base War นะครับผมก็ไปครับน้องครับกดเลยครับผม
โอ้ย
ก็ดีก็ดี
โอ้ยหลบกิ่งมาโอ้ย
แม่ง มึงขึ้นเวล12ไวยังวะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยกดผิดไหม
What the fuck
อ้าวเฮ้ยไม่ออกอีก อ้าว
What
เออเคลียร์ออก <laughs> โอเค
ตีเตียงใช่ไหมเนี่ย
ไอตีเตียง
Let's go
แล้วก็เราไปเลือกแมปครับเราก็กระโดดรอเหมือนเดิมครับผม
ถ้าเป็น F3 ที่ดี
จะมาแล้ว
ไปไหน
ปรุมก็แป๊บพี่บอกไม่ได้เลยมันลกกว่า
เอาออกได้ออกได้ กด L เหมือนเดิม แล้วก็
ก็ไปไกลไปคีอะไรนี่ใช่ไหม
มึงแสดงแต่
ด้านไหน
FPS ก็ได้แล้วก็กดอันด้านล่างนะ
สุดเลย
เอาเดี๋ยวได้ละ
โอเคผมตอนนี้เราก็ถึงกลางแล้ว บล็อกด่วนบล็อกด่วนบล็อกดีบล็อกดีบล็อกบล็อกบล็อก
มาแล้วมาแล้วสีเหลืองสีเหลือง
โอ้เหลือง บ่ถึงวะ มันบ่ถึงมันบ่ถึง ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง
ให้มันเป็นเงียบๆถึงว่าตาเนี้ย
ไม่รู้ แตกแตกแตก แตกแล้วแตกแล้ว เรียบร้อยหมดตี
รีบครับผมรีบ
เราเจอแดง
ล่วง
สู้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 เหมือนเดิมเหมือนเดิม
สามคิวชิวชิว
สู้สู้บางลีสู้สู้
เราเจอลุมสอง ไม่ฟิตว่ะยังไอ้นี้
เดี๋ยวว่า เพิ่งตื่น
ไม่ตื่น เออ
นี่ก็คืออาการของคนเพิ่งตื่นนะฮะ พี่เพี้ยน
เสียงตายโคตรไวนะ
ความตก
ฟอร์มตกว่ะฟอร์มตก
นิ้วยังแข็งอยู่เลยตอนนั้น
ไม่เป็นไรเป็นการวอร์มตาแรกดิ ไอ้น้ำเงินมาน้ำเงินมา
ซูมดูหน้า สีแดงมาแล้วสีแดงมาแล้ว
ไปตบแดงไปตบ แดงไปตบแดง
ซูม ดูหนังหน้านะ
เย็ดเดีย เย็ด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  เย็ดเย็ดบางลีเอามันบางลี บังเอามันบังเอาเฮ้ยเฮ้ยฐานแตกบางลีชิบหายแล้วโอ้เพื่อนกูตายเออกูตาย
เรียบร้อยกูตาย
โอ้ตาแรก
เอาเราสีแดงเหรอ
เออเราสีแดงเอ้ย เออเราสีแดง
เราสีเขียว
ไม่ใช่ เราสีเขียว
แหละ
เอาทำไมกูฐานเราแตกใช่ไหม
โอ้
แย่
เออฐานเราแตกโอ้ก็ตาแรกครับเราก็แพ้เรียบร้อยครับผม
อ่อนให้ครับตาแรก
อะไร
หิวข้าวยังไม่กินข้าวเลย
มึงว่ากูกินเหรอ เยชื่อโคตรเท่ Ait xz
ใช่เด็กสัตว์
ตอนนั้นคิดชื่อไม่ออกจริงๆเลยตั้งอย่างนี้ไปเลย เพราะชื่อที่มึงบอกกูมาซ้ำทุกชื่อเลย สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน อิดอิดอิดมาเลยอิด
โอเค
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้กูไม่สู้นะ เรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยอะไรอะไรมีสายฟ้าด้วย
เออกูตายมันจะมีสายฟ้าโผล่ขึ้นมา
เราสีเขียวเหรอ
เออสีเดิมเลย ยีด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 โคตรโหดอีดเอ็กแซกูโคตรโหด เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนโถมโดนโถมโดนโถม ไอ้โอ้โหโดนโถม แม่งสายฟ้าผ่ามาเต็มเลย
โอ้
เออฐานแตกโอ้บางลีบางลีเอามันบางลีเออเอามันเอามันเอามัน
ไปบอล โอ้วันนี้ฟอร์มตก
เออ
ฟอร์มตก
เออโอ้เพื่อนกูตายโอ้สภาพ
ตาย
โอ้ตาย
เรียบร้อย
กูรับตีนมาเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้
<laughs> กูไปตรงกลางนะ
โอ้ตอนอัดคลิปแม่ไอ้เหี้ยเจอแต่เกมตึง
ไม่นิ้วก็ยังไม่พิวเฉย
เออไม่เป็นไรมัน take แรกนะ take แรกอัด take แรกด้วยนี่
ซูมดูหนังหน้าพวกนี้
เล่นตามปกติเลย เพราะว่าต้องตัดต่อคลิปเหมือนเดิม
ซูมดูหนังหน้าหน่อยดิ
โอ้ยเหี้ยติดบั๊ก เกมดีคุณภาพดี
แต่ละคน แต่ละคน skin ตึงๆทั้งนั้น
คลิปนี้ ประมาณ30 นาทีมั้ง
ไม่ต้องสีเหลืองเหรอ
เออเราสีเหลืองตานี้ คลิปนี้อัดยาวๆด้วยเนี่ย อัดยาวๆครับ
ยาวๆเลยครับ
สร้างฐานดิสร้างฐานดิ
ยาวๆ
ยาวๆเลยครับพี่
โอ้แล้วมี3 คน3หน่อ
สามขนอ
แล้วมันตอบว่าไงอ่ะ
ตีบล็อกเหมือนเดิมถอยหลังแล้วก็เล็ง เข้ามาหาตัวเอง
มันเป็นอย่างนี้ฮะ
ดูโอ้ มาต่อบล็อกมาต่อบล็อก เล็งชิดเข้าหาตัวเอง
กดชิปใช่ไหม
ไม่กดไม่กดปล่อยเลยชิปปล่อยเลย
เออกูว่าอายุกดชิป
กดเดินหน้า <laughs> มันจะยากเหี้ยแล้ว
แมปอีกแล้ว
ชิดชิดชิด ชิดจังหวะนี้อ๋อแดงแดงแดงโอ้แดงโอ้เน็ตกาก
ไอ้แดงติดปิง
กูตกแล้ว
ไอ้แดงติดปิง
เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ดจับภาพจับภาพ
อ๋อเน็ตมันกากอยู่วะ
ไม่รู้ โอ้เน็ต ping มันเน็ต ping มันเน็ต ping กินวัวพันอีกโอ้สบาย
สภาพสภาพ
มันเติมน้ำมัน
เรียบร้อยใครตกวะเนี่ย
โอ้
เย็ดอีเด็กแต้มหูข้าวรัวๆเลยว่ะโห
อย่า
อีดหลังเข้าอีดหลังเข้าหลังเข้าสีเขียวสีเขียวหลังไปอีดตีมันหน่อยอีดตีมันหน่อย
แล้ว
กูตายกูตก
ฐานแตกฐานแตกเรียบร้อยเรียบร้อย
ฐานแดงเหลือสี่ตัวเลยเมื่อกี้
โอ้เน็ตโอ้เน็ตโอ้สภาพแม่งเน็ตโคตร ping เมื่อกี้อันนี้เรียบร้อยตาย
ต่อไปโอ้
เรียบร้อยแตกสอง เรียบร้อยแตกสาม
ไป
เกือบร่วง
โอ้เกือบตายเกือบตาย
ไปอันเขียว
โอ้ฐานแดง drop diamond เหลือตัวท้ายแม่งฐานแดง drop diamond แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอื้อ
เฮ้ยการฐานด้วยการฐานการฐานนะ
เชี่ยดาบ เชี่ยดาบโคตรแรง เขียว เกินไปแล้วนะ เกินไปแล้วนะ นี่ต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โด โด
มาดิได้ดาบแล้ว
เย็ดเอาฐานแตกที่หายแล้วเฮ้ยอย่าตายด้วย ฐานเราแตกแล้ว
ไม่ได้แน่
โอ้โหแดงสภาพแดง
ล่วง
สุดยอดระวังตกระวังตก
ของเราเหลืองใช่ไหม
เขียวมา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 เราอยู่เหลืองเราอยู่เหลือง เรียบร้อยเขียวแตกเฮ้ยบุกบุก บุกบุก let's go อ๋ออีระวังระวังหลังหลังหลัง ไปไหนวะ
เขียวมา
ระวังตกเลยระวังตกเลย
เขียวยืน เขียวยืนหน้าฐาน
ล่วง
เรียบร้อย
ระวังตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึง
เรียบร้อยสภาพ
ไปเฮ้ยกูตกโอ้โห
โอ้โหชิบหายแล้ว
ใช่
ไปจับภาพจับภาพชนะชนะชนะตานี้ชนะแน่นอน ซีซั่นนี้ชนะแน่นอน
สวยสวย
ชิบหายมันกันด้วยไม้
มีอยู่มีอยู่
แต่เสียตัวนี้มา
สองสองสามสามสอง
โอ้ล่วงหนึ่ง
สวย
หิวหิวหิว
เดี๋ยวขุดเองเดี๋ยวขุดเองเดี๋ยวขุดเอง
เย้
ไม่ตีผมทุบผมทุบ
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
เดี๋ยวตายตายตายเอ้ยเติ้ลเติ้ลเติ้ลตัวตัวตัว
เอ้ยผมจะตายผมจะตายเอื้อ
เออ โอ้เรียบร้อยได้ที่สอง
นิดเดียว
ไม่เกิดไม่เฉิดเลยเหรอวันเนี้ย
เออวันนี้ไม่เกิดเลยวะ
เฉิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงวอร์มเสร็จละ
ผมตก
มีเทคบ่ายอยู่มีเทคบ่าย อัดไฮไลท์ด้วยเนี่ยอัดไฮไลท์เฉย
ความตก เอื้อ
ๆแบบทำคลิปไฮไลท์ Minecraft นะ
40
เออ FPS มึงวิ่งเท่าไหร่ตอนเล่นเซิร์ฟออนไลน์
300
โอ้ แม่งจาก400เหลือ300 300เท่าไหร่วะ
ไอดอนส่วนของห้อง60 70
เออหกส่วนของกูเหลืออยู่60 <laughs> จากเป็น100เหลือ60แม่ง
เดี๋ยวลองบูต FPS
เอ้ยไอสตีฟ
ลองบูต FPS ก่อน
เทคเจอ
ตอนนี้ค้างอยู่60เด้อเดี๋ยวบูตก่อน ได้วะ นี่
เราได้ทองเราได้ดาบเหล็กเข้าไปบวกหรอก
นี่ไง
เออ
ไอ้ลองมันเกมไวแล้วนะ
FPS FPS 90 FPS 100 110อ่ะกลับมาค้างเรียบร้อย
60
เอาลงขอทองหน่อย3
เกีย
อันเดี๋ยวกูเฉิดเอง
ตอนนี้
อ่ะ
แล้วก็
2 อันก็ได้
สามสาม
ไป
เตือนเอามันเตือนบางทีฝากการทานด้วย ถอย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  โอ้เหี้ยสภาพบล็อก พระเจ้า เจอบล็อกสังพินาศกะโลคี
เอาลงกันฐานด้วย
โอ้โหสภาพ ฝากการฐานเฉยเลย
ก็ด่านนี้โคตรไกลเลย
เออมันด่านไกลดิ
น้ำเงินว่ะ แต่น้ำเงินก็ฝั่งแล้วเนาะ
เออผู้เล่นใหม่2 วันแม่งโคตรโหด
โอเค โอ FPS 200 300 หยอกหยอกหยอก
คือต่อบล็อกหลับเทพ
เย้ต่อขนาดนี้ ไหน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 
หิน
เฮ้ย รีรีรีเอาสีเขียวเลย
เขียวแตก
ยีด
โอ้โหของเต็มเขียวเลย
แม่งอย่าว่ามึงเอาคนเดียว
โอ้โห กินเรียบ
โหเว้ยคนเล่น2 วันจริงวะนี่ แม่งกูนึกว่าเล่นเป็นปี ไอ้เหี้ยสภาพโคตรตึง
กูของครบเลยนะ
โอ้
FPS ที่แบบ เกือบ100ได้ไงไม่รู้
ตั้งค่า จริง ติ้งติ้ง มันคลิปมันจะดูน่าเบื่อมันต้องอัดเป็นไฮไลท์แทน ตอนบวกเงี้ยเออนะมันค่อยน่าสนใจนะ
กูเกือบตายบล็อกหมด
โอ้ถอยก่อนถอยก่อนนะงั้น
สีแดงมา
พระเจ้า
แดงมาสองอ่ะ
พระเจ้าบางดีกลับไปช่วยได้ไหม
สีแดงมาสามตัวล่วงไปหนึ่ง
อะไรนะ
สวยสวยบางดีกลับไปเลยกลับไปเลยเดี๋ยว เออบางดีไม่ต้องกลับละมันช่วยเอาสีอันนี้หน่อย
ตัวเองมาโดน
อู้เกือบตายเกือบตายไป
มันเหลือสีแดงกับสีเรานะ
เออนั่นแหละจะพาไปเอาสีแดง
ฐานแตก
เฮ้ยเรียบร้อยฐานเราแตก
สวย
เก็บแดงไปสาม
โอ้ชิบหายแล้วบางดี
อ๋ออะไรวะเนี่ย
เอ้ยบุกแดงบุกแดงบุกแดง ไม่เชื่อเชื่อแดง ฝรั่งไอ้ฝรั่งขี้นกไอ้ฝรั่งขี้นก
ใจเย็น
ฝรั่งขี้นก เรียบร้อยตกหนึ่ง ตกหนึ่งตกหนึ่ง เอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายโอ้ถอยก่อนถอยก่อน กูจะตายจะตายพระเจ้า เอ้ยเหี้ย แม่งโคตรตึง ไม่ได้ตึงหรอกเอาจริงๆไม่ได้ตึงหรอก โอ้ยเหี้ยแม่งตีโดนได้ไงโอ้สภาพ ไปจับภาพ แล้วเราไปดูบางเฉิดเราดีกว่า
สีแดงมา
เอามันเอามันเอามันลุงสู้ได้ลุงสู้ได้ไม่ต้องกดชิปหรอก
ตัวเดียว
หนังหน้า
ถ้าตก
โคตรโง่
อะไรวะเนี่ย โชว์สเต็
เอาว่า บางเฉิดได้ของบางเฉิดได้ของ
ประดับ
ว่าของอยากคิว เต้นอยู่ไหนเต้น โอ้ยวันนี้เต้นเก็บเพชรวะ
<laughs> แล้วเหลือสองเหรอ
เออเหลือสอง กูโดนโถมตายดิ
ไม่ คน
เอาว่ะเอ้ย แดงมาแดงมา แดงมาบางเฉดกูโอ้โหแม่งมึงหันหน้าจอได้ไงวะนะ
กูไม่ได้ฆ่าใครเลยแบบวินนะ
มึงมันมีคิวอยู่ ถ้าได้ค่าอยู่ เฮ้ยมาโอ้โหแดงโถมมาลีต้องรีบบุกมันแล้วอ่ะ เออเต้นจะตายเฮ้ยเต้นจะตาย
กับดักกูไป อี
เฮ้ยฐานมันแตกเหรอหรืออะไร
ยัง
โอ้โหร่วงโอ้โห
โอ้โหเรียบร้อย
<laughs>
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้
เรียนมาตั้งนานแล้วอีก
ตั้งนานร่วง
ให้
เอาให้ตึงตรงไหนวะ
กดเข็มทิศนะ
โอ้มันแบบฟาร์มของคิวเลยนะอยู่ฐานมันอ่ะ
เออมันจะบุกแล้วเต้นต้องบุกแล้ว
ได้เอเมรัลสักสองอัน
โอ้สภาพ
ดู ดู
มากลางแล้วตัวหนึ่งมั้ง
บินไปดู เออกลางกลาง
อู้ ไฟบอล ลูกไม่พอ หกลูก โอ้ถ่าน
ไม่เห็นใครเลย
กดเข็มทิศดิ
นั่น
เอ๊ะมาลังมาฝั่งนี้เลยถ้าวิ่งมาเจอกันแน่นอน เจอกันแน่นอนเติ้ลเอ๊ะมันวิ่งกลับไปแล้ว มันอยู่ฝั่งซ้ายนะซ้าย
ปั๊มโลก
ใช่ใช่ทางนั้นแหละ มันยืนนิ่งนะมันยืนนิ่งอยู่หลังบล็อกเนี่ย
9 เม็ด น่าเสียดาย ได้ใช้
แต่ต้องบุกต้องบุกต้องบุกรีบจบเลย
ทาย ทักทายอีกลูก
ฮะ
ไม่ตาย
ว่า
เอ้ยมันมีธนูมันมีธนู
รอดได้ไง เฮ้ยธนูอ่ะ เฮ้ยไปใจเย็นพี่ชายอย่ายิงผมเลย กดโทษกับปี้ดับเบิลเลยดับปี้
มันแรงไหมวะธนูมันแรงไหมวะ
แรงอยู่ ถ้าเกิดง้างสุดก็เหมือนตอนเล่นกับมึงอะ
โอ้แรงอยู่นะเนี่ย
นี่เรียบร้อยไม่โดน
โอ้ไฟบอล
เรียบร้อยลูกนี้ ตกด้วยโอ้
เอือ
เรียบร้อยที่สองแล้ว
เขาเล่นโคตร safe นะแต่ว่าเหลือเยอะก็ยังเล่น safe
เออ
ถ้าเป็นเรานะ
เรียบร้อยจบเกม พวกเราเกมไว้
ใส่อย่างเดียว
โอ้ทำไมได้ที่สองบ่อยวะปกติต้องได้ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอบางเขต
ตก
ยีดกระโดดโคตรเซียนยีดโอ้ ยอมไม่ได้เลย
รัว มาโดนมาขวางหน้ากูเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่กูเติ้ล
เออ
บางเติ้ลขวางนะ
ดับปี้ดับปี้ดับปี้
มันตรงแม่งตรงกับใกล้จะสุดแล้วโคตรยากเลย
มันต้องกระโดดปลายบล็อก
อันสองอันสุดท้ายน่ะ
เออกระโดดปลายบล็อกเท่านั้นมันค่อยรอด
อ้าวหายอ้าว รู้ละเผลอไปปรับอะไร ทำไมเกมดีดี
ฝากกันเตียงด้วย โอ้เฮียกับตก
เราขอทองหน่อย3 อัน
ไม่มี มาเก็บเพชรเอง
ได้มีไหม3 อัน อีก2 อันก็ได้ดาบเหล็กแล้ว
ได้เพชรมาเม็ดหนึ่งโอ้ สุดยอด เลยระวังฐานแตกด้วยไม่มีใครกันเลยอเล็กไม่กันฐานเลย นี่ได้ดาบ
มาตรการเด้ง
มันกันละ
ไอ้เพื่อนก็เป็นอยู่นี่หว่า เอาแร่แบบกูมาต่อเหมือนกันเลย
บล็อก
เออบล็อก
หลงเหรอ ต้องบุกต้องบุก ไปกลาง let's go let's go ไอ้น้ำเงินมากลางแล้วอ่ะเอาน้ำเงินไหม
เราแดงเหรอ
เราแดง
เงินมันรีบ
ลงมาช่วยแล้วมีดาบเหล็ก
มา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 ตามมาตามมาตามมา กูเผยทิ้งดาบ เฮ้ยมันได้ดาบกูมันได้ดาบกู
ไอดอนไอดอน ไอดอนเพชรเม็ดเดียวที่ไอได้ไอเอาไปอัพอันนั้นวะ
โอ้กูตก เฮ้ยทุบเตียงทุบเตียงบางดีทุบเตียง ทุบเตียงทุบเตียง สุดยอดเอ้ยขี่ขวาขี่เอ้ยขี่ซ้ายขี่ซ้ายทุบเตียงเลย
เกาะ เดี๋ยวอัพชุดเกาะให้
แตกยังแตกยัง
อ๋อยังไม่แตก
แตกแล้วแตกแล้วฐานมันแตกแล้ว เหลือมันยังไม่ตาย
ร่วง
สวย ยีดโคตรตึง
ร่วง
ยีด
โหของเต็มฐาน
โคตรตึง เกินไปเกินไปบางที แต่ ที่มาเลยข้างหลัง
ยังไง
เดียเฮ้ยเขียวเขียวเขียวอ่ะเขียวอ่ะ เฮ้ยอีดเขียวปะเขียวเขียวเขียวสีท้ายละ
อะไร
เฮ้ยเขียวกูเขียวกูเขียวกู
ว่าตอนนี้
เรียบร้อยเขียวแตก
มันมีบ่อยบ่
เขียวแตกเขียวแตก แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งแล้ว เรือฐานเรือฐาน
อ๋อแสดงอ๋อสีเราฐานแตกเหรออ๋ออ๋อเราแดง เออน้ำเงิน
เขียวแตกเขียวแตก
อยู่ด้วย ขอ ผมขอ
เรียบร้อย GG ชนะ
อ่า
ได้ที่หนึ่งสักทีแม่งสายฟ้าเต็มกูเลย
จี โอ้ย ไอ้โดน FPS
สายฟ้าเต็มกูเลย
ฟ้าผ่า FPS ผมหาย
จี๊ด บังเฉิดได้ที่หนึ่ง ในการฆ่า
ใครกูเหรอ
มึงอะเออ
สามคิว
ไอ้โดน ฟ้าผ่า FPS ผมหาย บกเป็นแถบ
ยีที่สามคิวแม่งโคตรตึง2 วันจริงป่ะนี่ โอ้ตก
เฮ้ยกูอันสุดท้ายที่เดิมเลย โอ้โห
ไปบล็อกไปบล็อก
อ๋ออันนี้มายังวะยังไม่มา
เรียบร้อยด่านมึงชอบเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องรีบได้ดาบเหล็กนะต้นเกมนะ
RTX 3090 Ti
เอ้าใครหลุดวะ
ไม่มีเลย
เอาเรื่องขอทองหน่อยสองอัน
นะแป๊บนึงแป๊บนึง ไป
ไปยังวะ
ไป
ฝากกันฐานด้วยบางดี น้ำเงินมาน้ำเงินมาเด้อ
โหลด
เดี๋ยวเพื่อนอย่าเพิ่งต่อเพื่อน
ไปเลยสีแดงเพื่อน
เรียบร้อยอาการหน่วง โอ้โหแดงการฐานโคตรดี
ไปแล้ว เงินกำลังกันฐาน ผมทุบฐานน้ำเงิน ผมตีน้ำเงิน
โอ้โหเรียบร้อยแดงโคตรเยอะ
เงินล่วงไปหนึ่งตัว
โอ้ทุบไม่ได้ทุบไม่ได้
กดลุม
โอ้โดนโถมโดนโถมโดนโถมโอ้ไม่มีชีวิตรอดกลับฐานว่ะ
เงินกำลังวิ่งมาหาฐานเรา
โอ้ FPS ตก โอ้ FPS ตกวาบเลย
มัน ไอ้น้ำเงินมันแค้นพร้อม มันมาแล้ว
น้ำเงินมาบังเฉิด
เอาดิ ได้ดาบเหล็กแล้ว
อย่าอับเหล็กต้นเกมว่ะ
อย่าว่าแต่ดาบเหล็กเกาะมึงยังเกาะเหล็กเลย
เออ แดงเต็มเลยกลางเลยเดี๋ยวกูเฉือดเอง
ความ
เออนะเชิญเลยเชิญเลย
วิ่งหนีไปวะ
<laughs> มีดี โอ้หมดฉายาเลย
เอ้ยมันหนีโอ้ไม่ไหวแล้วหนี ล่วง
เอ้ยเหลืองเหลืองเหลือง
โอ้โหทองเต็มเลยสวย
สีอะไรสีอะไร
ห้าอันนะทอง
ตอนนี้อยู่สีอะไร
เต็มเงิน
เขี่ยเหลืองเหลืองตึง
บางลีบางลีบางลีมาเอาสีเหลืองมาเอาสีเหลือง
เหลืองตึง
หนึ่ง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย วิ่งช้าจังครับน้อง ไปฟาร์มของดีกว่าโอ้โหของ drop สุดยอด เหลืองคือตายหมด เหลืองคือตายหมด
สองฐานสี่คิว
เหลือ
ช่วยสาม
เหลือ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 แดงเหลือแดงคู่ขั้วหลีขั้วหลี
ไอ้แดง เอฟ
สวยสวยอ๋ออย่าว่างบุกแดงคนเดียว
เออ เกียร์ตีติดขี้สามครั้งติดว่าต่อฟัก
เฮ้ยเฮียโคตรโหด
ว่าง
ไม่หมายถึงไอ้สีแดง
เฮ้ย
แดงฐานแตกแล้วแดงแดงไม่แตกเดี๋ยวดักยิงมันบังโดน
เดี๋ยวฐานแดงไม่แตกดิ ไปเอาเลยไปเอาเลยไปเดี๋ยวนำให้เดี๋ยวนำให้ ฐานมันระเบิดแล้วฐานมันระเบิดแล้วมันช่วยตีหน่อยมันช่วยตีหน่อย เฮ้ยมันจะเอากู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  เฮ้ยเตียงไม่แตก เรียบร้อยเตียงแตก แตกหมด เหลือเงินเหลือเงิน
สวย
เหลือเงินเหลือเงิน โอ้ยพวกยื้อเวลา
น้ำเงินตัวเดียว
ไอ้พวกยื้อเวลาเขา
หาไม่เจอแน่เลยน้ำเงินเนี่ย
โอ้สายแอบ สายแอบแล้วสายแอบแล้วบังเชิด ไปไหนวะ รีขอเอเมรอนหน่อย มีไหมขอหนึ่ง จะพาไปตามหามันโอ้โห ยอด
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ เต้นเห็นไหมเต้น ใครหลุด
โหทองไปร้อยนะตรงเนี้ย
ใครหลุดวะ เต้นหลุดวะเต้น เต้นหลุด ดูสองไง อ๋อนึกว่าหลุด
วัดโลก
เอ๊ะ
ธนูไปไล่ยิงมัน
ดูอย่านำอย่านำอ๋อมันอยู่บนฐานโอ้สภาพ มันอยู่บนฐานสีแดง
ฐานมันเหรอ
ฐานสีแดง
ที่มันตั้งขึ้นไปนั่นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ฐานมันอยู่ฐานมัน เปล่าวะ เข็มทิศแม่งชี้ไปตรงไหนวะเนี่ย อ๋อต้องเก็บเพชรต้องเก็บเพชรต้องเก็บเพชรตามมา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  นั่นดิสีแดงสีแดงสีแดง มันเอามันยิงธนูบางที cover หน่อยยิงธนูทุกยิงธนู
ยิงแล้วยิงแล้ว
โอ้โหไฟบอลโอ้สภาพไอพวกยื้อเวลา
อ้อมหลังอ้อมหลัง
ชนะชนะต้องแชมป์ต้องแชมป์เท่านั้นต้องแชมป์เท่านั้น โอ้เพื่อนไม่มีประโยชน์เลย
ไหนที่ไหนตอนไหนของโลก
มันอยู่สีแดงมันอยู่สีแดง
เฮละเฮละ โห บล็อกโคตรรวย
เจ็บเจ็บโดนธนูนี่ไงหัว้แตก
เรียบร อยจีจี
โดนธนูเข้าหัวเต็มๆนะ
อย่า รักมาคมคม
ฮ่า
เติ้ลเป็นไหนแล้วบีนะ
ได้ขี้เหรอ
ไม่รู้วะโอ้ยเออบัก จะตาย บางทีมันได้คีย์นะ
เวลสี่ละ
ได้คีย์ไหม
ไม่